สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้ทศกันยังอยู่ที่เฉวงนะครับ เสาร์นี้สิขอแนวทางเพื่อนบ้านครับ โดยการจุดธูปครับ โดยการจุดธูป เพราะว่าอยู่นี่รู้สึกภูมิเจ้าที่เพิ่นสิให้พศอยู่ครับ เพราะว่ามาพักห้อง 205 ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ลงทุนหรอกครับห้อง 205 เลขออกมาก็05เลยครับ พี่น้องโอ้ยเสียดายคักครับ
ตรงๆฮอดบ่ได้นั่น
เสียดายคัก ออกตรงๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าเสียดายที่บ่ได้ลงทุนเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะครับถือว่าเป็นโอกาสดีพศกะที่ ขออนุญาตพี่น้องมา ขอแนวทางครับ เพื่อนบ้านครับ ขอจากภูมิเจ้าที่ของ ที่นี่แหละครับ ของเฉวงนี่ครับ เอาส่วนแนวทางสิได้ตัวใดค่ะเขามาเบิ่งเลขธูปนำกันเด้อครับ พี่น้อง FC ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบอร์ห้องก่อนอันดับแรกเนาะครับ เบิ่งห้องพักพี่น้องครับ โอ้ยออกตรงๆเลย05ครับ แต่ยัง20บาทนี่เนาะ05ออกไปแล้ว
25
ครับ
ก็บ่นี่
ยัง 20กับ25ครับ
มันก็บ่แน่เด้มันอาจสิออก0550อีกก็ได้
แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนเนาะพี่น้องถ้าเพิ่นสิให้โชคเฮาจังได้ก็ได้เนาะครับมื้อนี้ลองเบิ่งเด้อครับ พี่น้อง เอาไป รุ่นเพื่อนบ้านเบิ่ง เพราะว่าเมื่อวานก็บ่ได้ลงทุนครับ ก็ได้แต่เบิ่งครับได้แต่เบิ่ง
บ่มีทุนลงเด้
เอา มื้อนี้เฮา เริ่มต้นใหม่ครับมื้อนี้ก็เริ่มต้นใหม่เฮาไปเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีแนวทางตัวใดเนาะครับ ของเพื่อนบ้านครับ กำลังจุดธูปอยู่ครับพี่น้องครับ เอามาแล้วครับพี่น้อง FC กำลังมากำลังมา เอาชัดเจน3นี่ชัดเจนมาก เห็น3เป็นตัวแรกเด้อครับพี่น้อง FC มาแล้ว3
ขอมือบ้านได้429เนาะ
ครับขอเมื่อวานได้429 แต่ไปออก
ไปออก เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจครับ แต่ว่าเบอร์ห้องนี่เขาตรงๆรัฐบาลไทย05ตรงๆ
เบอร์ห้อง205เนาะโอ้ยบ่ได้ลงทุนเลย มื้อนี้ ก็มาขอเพิ่นอีก เพื่อนบ้าน มื้ออื่นก็สิเดินทางกลับ เชียงใหม่แล้วค่ะ เลยจุดธูปขอเพื่อนบ้านจาก เจ้าที่เพิ่น คันเพิ่นเมตตาสงสารก็ขอให้ออกตรงๆ เด้อ
เพิ่นต้องการสิให้โชคแล้วเพราะว่าเบอร์ห้องออกไปแล้ว ที่เหลือก็ยัง20กับ25หรืออาจสิมาหมดสุโตก็ได้เด้อครับ3มาแล้ว เอารุ่นพี่น้อง FC รุ่นเด้อมื้อนี้แนวทางเพื่อนบ้านวันนี้3มาแล้วครับ
เอ้ามันสิมี3ตัวเดียวคือนั่นพ่อ
เดี๋ยวกำลังโผล่หัวนะกำลังโผล่หัวแล้ว
อีกแท้
กำลังโผล่หัวขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเห็นเป็นรูปกลมๆอยู่แล้วมั้งหั่นแต่เบิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอเด้อ
เป็นสีแหลมๆย่านแม่นสีเด้ออย่างหนึ่ง เห็นแหลมๆขึ้นมาแล้ว โอซีกันหนึ่งละคันเป็นลักษณะนี้ เอาให้แม่นๆเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ว่าแม่นหัวซีบ่แม่นรุดไปแล้วตัวนั้น
คือห่างแท้
บาดนี้
สิมีเลข2ตัวดิถ้าเบิ่งเด้อ
สิเป็นกลมๆเด้อคันลักษณะนี้หรือสิเป็นศูนย์
อาจจะเป็น 0
ถ้าเป็นศูนย์นี่ ฟาดเลยมื้อนี้ถ้าเป็นศูนย์
ออกมาแล้ว อาจจะเป็น0หรือ9
ถ้าเป็น ศูนย์บ่น่าจะเป็นเก้า
เอารุ่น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  รุ่นไปน้ำกัน
เอาสาธุสาธุให้ตรงๆเด้อ น่าจะเป็นศูนย์มากกว่า30
ขอค่าตั๋วเครื่องบิน คืนเด้อปู่ย่า 0หรือ8ล่ะ เอา
ส่งคือ เฮ็ดสิเป็น8ซะคันเป็นลักษณะสินะเป็นได้หลายอย่างนะรุ่น
บ่แม่นศูนย์ดอก
โอ้มันศูนย์คันเป็นลักษณะ
บ่เก้ากับแปด เป็นแปดอีหลีเด้อ
เอาพี่น้อง FC ที่แรกนึกว่ามันสิหยุดแค่นี้เอาไปเอามาเป็น3โตครับ
384
384ครับ ฮานอยวันนี้ครับ ครับถ่ายคลิปครับพี่น้อง FC ครับเมื่อนี้พศจุดธูป ขอฮานอยมื้อนี้ครับขอแนวทางเพื่อนบ้านวันนี้ครับเลขธูปได้384ครับ ตัดออกมาก็มี38 34 84ครับ มีแค่นี้ครับน้อยๆแข็งๆครับ ที่แรกพศคิดว่าสิเห็นแค่38ครับพ่อใหม่ไปหมดแล้วก็ เห็น4อยู่สุดท้ายครับก็เลยได้384ที่แรกนึกว่าจะได้2ตัวเท่านั้นเนาะครับเอาก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับสำหรับแนวทางเพื่อนบ้านมื้อนี้ครับ แก้มือครับ5 บาท 10 บาทลองเบิ่งครับ เพราะว่า เหมือนกับว่าเพิ่นสิให้โชคอยู่ครับเพราะว่าพศมานอนพัก ห้อง205เนาะครับ เมื่อวานในตรงๆเลยครับ05ตรงๆแต่ว่าก็บ่ได้ลงทุนครับบ่ได้คิดพ้อครับ บัตรเลขออกแล้วจังเหลียวไปเบิ่งเบอร์ห้องโอ้ยเสียดายครับพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้แก้มือใหม่ครับให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับแนวทางมื้อนี้ก็ลองเบิ่งครับ5 บาท 10 บาทหรือบาทหนึ่ง2 บาทก็ได้ครับเฮาลองเบิ่งครับบางที่เพิ่นสิให้โชคอยู่แล้วเพราะว่า มานอนห้องนี้ กับ เลขก็ออกพอดีครับเลขรัฐบาลไทยออกก็ยั่งที่ตัวบ่ทันออกก็มี2025ครับหรืออาจสิออก05คือเก่าก็ได้ครับเอาถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคดีครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ